เงินดิจิทัลทางรัฐล่าสุดค้างอยู่หน้าสามทำอย่างไรถึงได้เงิน หนึ่งหมื่น บาท ดูเลยได้ไม่พลาดเงิน ล่าสุดครับแสดงความยินดีด้วยตอนนี้มีข่าวดีครับมีโอกาสที่เงินดิจิทัลจะกลับมาแจกอีกครั้งในกลุ่มต่อไปครับซึ่งในณปัจจุบันเนี่ยใครที่ค้างอยู่หน้าสามจะทำอย่างไรถึงได้เงิน หนึ่งหมื่น บาทคลิปนี้เรามาพูดคุยกัน ถึงแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นครับ วันนี้คือล่าสุดเลยนะณเวลานี้เลยครับ สำหรับใครที่ค้างอยู่หน้าสามเนี่ยไม่ใช่ว่าคุณเนี่ยจะไม่ได้เงิน หนึ่งหมื่น บาทครับคุณมีโอกาสที่จะได้ผมใช้คำนี้ครับว่าคุณมีโอกาสที่จะได้เงิน หนึ่งหมื่น บาท ทุกคนนะครับ เพียงแต่ว่าคุณต้องเคยลงทะเบียน ให้เรียบร้อยนะครับในทางแอปพลิเคชันทางรัฐลงทะเบียนในโครงการเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยนะครับทางรัฐนะครับ ทีนี้เนี่ยการที่คุณค้างอยู่หน้าสามจะทำอย่างไรล่ะ ถึงจะได้เงินครับเราจะพูดกันสองส่วนนะส่วนแรกเราจะพูดกันในในฝั่งของทางภาครัฐและอีกอย่างในส่วนส่วนในฝั่งของทางเรานะครับ เราจะเริ่มกันในฝั่งของภาครัฐก่อน ฝั่งภาครัฐเนี่ยก็คือเราต้องติดตามครับว่าตอนนี้เนี่ยความคืบหน้าของทางภาครัฐเนี่ย โครงการไปถึงไหนแล้วนะเพราะว่า เฟสแรกก็ให้ไปแล้วนะครับในกลุ่มของ ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วเป็นกลุ่มของ อ่า ผู้มีบัตรประจำตัวคนพิการนี่คือกลุ่มที่เฟสหนึ่งแล้วเฟสสองก็คือเป็นกลุ่มที่จ่ายล่าสุดนะครับดูแล้วเก็บตกอะไรจ่ายหมดแล้วก็คือในกลุ่มของผู้สูง อายุนะครับ นะ แล้วก็แนวโน้มครับก็มีการพูดถึงว่าจะมีการแจกเฟสสามเฟสสี่เฟสห้าอะไรต่อไป นะ ก็ จะเป็นมีเฟสวัยรุ่นใช่ไหมแล้วก็มี เฟส อื่นๆนะครับที่เพิ่มขึ้นมาเฟสบุคคลทั่วไปอะไรแบบนี้ แต่ รัฐก็มีการบอกมานะครับว่าณตอนนี้เนี่ยมี กำแพงภาษีนะครับของทางอเมริกานะแต่ด้วยตอนนี้ครับแนวโน้มอาจจะมีการยกเลิกกำแพงภาษีของอเมริกา ก็อาจจะทำให้มีโครงการเงินดิจิตอลกลับมาอีกครั้งนะครับหรืออย่างไรก็เดี๋ยวดูกันนะอันนี้คือฝั่งทางภาครัฐที่เราต้องติดตาม แต่ในฝั่งของเรามาเรามาเตรียมพร้อมกันครับสำหรับใครที่ ลบแอปพลิเคชันทางรัฐไปจากเครื่องมือถือแล้ว คุณต้องรีบดาวน์โหลดกลับมาด่วนเลยนะครับตรงนี้สำคัญมากๆนะดาวน์โหลดแอปทางรัฐกลับมาสู่เครื่องมือถือของคุณครับโดย ให้คุณเช็คแบบนี้นะ ถ้าเกิดว่าคุณขึ้นอัปเดตอย่างนี้เนี่ยแสดงว่าคุณยังไม่ลบแอปทางรัฐให้คุณกดอัปเดตเป็นเวอร์ชันล่าสุด เพื่อเตรียมพร้อมนะครับส่วนถ้าหากว่าคุณลบไปเนี่ย คุณต้องทำการกดดาวน์โหลดนะครับเพื่อให้มันเป็นเปิดแบบนี้เมื่อไหร่คุณเป็นเปิดนี้แสดงว่าคุณเป็นเวอร์ชันล่าสุด หรือว่าคุณเพิ่งดาวน์โหลดแล้วมันดาวน์โหลดเสร็จนะ ซึ่งส่วนแรกตรงนี้เนี่ยบอกเลยว่าทุกคนต้องทำและทำให้เรียบร้อยนะ จะได้ไม่มีความผิดพลาดครับ ก็เมื่อทำเสร็จแล้วครับอ่ะเราเปิดแอปทางรัฐไปพร้อมกันนะครับ เปิดแอปทางรัฐเสร็จปุ๊บเนี่ยหน้าจอหน้าจอแอปเนี่ยก็จะขึ้นมาแบบนี้นะจากนั้นเนี่ย เขาก็จะให้คุณใส่พินโค้ดนะรหัสหกตัวคุณก็ต้องใส่ให้ถูกต้องเป็นรหัสที่คุณตั้งเองนั่นแหละ นะ อะไรให้เรียบร้อยแต่มันจะมีกรณีนึงนะครับกรณีที่คุณเนี่ย ถ้าลบแอปทางรัฐออกไปนะคุณดาวน์โหลดแอปทางรัฐกลับมาเนี่ยคุณต้องทำการเข้าสู่ระบบรหัสผ่านอะไรของคุณแล้วพอเข้าระบบเสร็จเนี่ยเขาจะให้คุณตั้งรหัสพิน ซึ่งตรงนั้นแหละก็ต้องจำรหัสพินให้ได้นะครับเพราะว่าต้องตั้งทุกครั้งที่เข้าสู่ระบบนะสำหรับระบบ ในตอนนี้นะซึ่งอนาคตอาจจะไม่ต้องตั้งหรือยังไงก็แต่ณปัจจุบันเป็นแบบนี้ เมื่อคุณรู้รหัสพินก็ใส่พินให้เรียบร้อย พอใส่พินเสร็จครับระบบจะพามาสู่หน้านี้เลยครับซึ่งหน้านี้เนี่ยก็จะมีรายละเอียดต่างๆมากมาย ข้อสำคัญคือให้คุณเน้น ตรงด้านบนนะครับดูตรงเนี้ย ว่ามันเป็นชื่อของคุณหรือเปล่า ถ้าเป็นชื่อของคุณก็คือจบเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับในส่วนของแรก เพราะว่าถ้ามันเป็นชื่อของคุณปุ๊บคุณจะทำขั้นตอนอื่นได้ ก็คือขั้นตอนของการเช็คดูว่าคุณได้เงิน หนึ่งหมื่น บาทแล้วหรือยัง นะ ซึ่งพอถึงตรงหน้าของคุณปุ๊บให้คุณสังเกตครับตรงโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิตอลวอลเล็ต แล้วก็จะมีเขียนว่าอยู่ระหว่างตรวจสอบสิทธิ์หน่วยงานที่เกี่ยวข้องแต่คนทุกคนเนี่ยที่อยู่หน้าสามครั้งหน้าสามเนี่ย จะเป็นอย่างนี้กันอ่ะแล้วเมื่อคุณกดตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนครับมันก็จะพาคุณมาหน้าสามใช่ไหมหน้าแบบนี้ นะครับก็คือค้างอยู่หน้าสาม ซึ่งในหน้าสามตรงนี้เนี่ยก็จะมีการบ่งบอกครับว่าเรากำลังตรวจสอบสิทธิ์ของท่านกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง พูดง่ายๆเลยถ้าผมอธิบายง่ายๆครับว่าหน้านี้เนี่ยมันก็คือหน้าที่ รอรัฐอนุมัติโครงการต่อไปนั่นเองนะเพราะว่ารัฐยังไม่อนุมัติโครงการ แล้วไม่พอพอรัฐอนุมัติโครงการเสร็จแล้วเนี่ยก็รอ รัฐตรวจสอบเทียบเคียงครับว่าคุณเนี่ยจะผ่านคุณสมบัติหรือเปล่า โดยณปัจจุบันครับถ้าคุณอยู่หน้าสามนี้ไปสักพักเนี่ยหน้าสามจะเป็นหน้าสามแบบนี้ที่มีช่องเพิ่มขึ้นมาผมเรียกหน้านี้ว่า สามจุดห้า แล้วกัน นะครับ ก็คือ ใครอยู่หน้าสามครั้งหน้าสามบ้างพิมพ์มาบอกกันหน่อยนะหรือคุณในหน้าตรงนี้เนี่ยมาบอกกันหน่อยก็คือขึ้นว่าถ้าลงทะเบียนสำเร็จแต่ไม่เป็นผู้สูงอายุ ตามโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านผู้สูงอายุระบบจะแจ้งผลการลงทะเบียนเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิตอลวอลเล็ตให้ท่านทราบตามเวลาที่รัฐบาลกำหนดนะครับ ถ้าขึ้นแบบนี้เนี่ยแสดงว่าคุณเป็นกลุ่มต่อไปที่กำลังจ่อได้เงิน ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเฟสสามกลุ่มของนักเรียนนักศึกษาหรือจะเป็นกลุ่มเฟสสี่กลุ่มบุคคลทั่วไป ที่อายุ นักเรียนนักศึกษาก็ สิบหกถึงยี่สิบ นะครับถ้าเป็นกลุ่มบุคคลทั่วไปก็ ยี่สิบเอ็ดถึง ห้าสิบเก้า แล้วก็จะมีอีกกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนด้วยอันนั้นก็เดี๋ยวจะมีอัปเดตว่ากันอีกทีนะครับขึ้นอยู่กับรัฐจะมาเสนอตอนไหนแต่ณปัจจุบันเนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณขึ้นอย่างนี้ปุ๊บ ก็ไม่ต้องเป็นไม่ต้องตกใจอะไรนะ ก็แสดงว่ามันยังอยู่หน้าที่เป็นหน้าสามนะครับก็รัฐเนี่ยอาจจะยังไม่ประกาศผลในกลุ่มของคุณ คุณอาจจะไม่ใช่กลุ่มที่จะได้เงินกลุ่มต่อไปแล้วก็ต้องอย่างที่ผมบอกว่าณเวลานี้เนี่ย โครงการเติมเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทเนี่ย มีแนวโน้มหลายทิศทางแล้วครับว่าจะไปต่อ หรือจะหยุดทำ หรือจะเปลี่ยนเป็นโครงการอื่นหรือจะให้ น้อยลงหรือจะยังไงอันนี้เนี่ยมันไปได้หลายเวหลายทางมาก ดังนั้นเนี่ยไม่ว่าจะไปทางไหนครับเราต้องรับมือ เพราะว่าจะได้ไม่พลาดเงินในโครงการนี้นะครับ รัฐเนี่ยยังไงก็ต้องให้กับคนที่ยังไม่ได้แน่นอนนะแต่ขึ้นอยู่กับจะให้เมื่อไหร่นั่นเอง แต่ณปัจจุบันเนี่ยถ้าคุณเป็นหน้าสาม สามจุดห้าครับก็ไม่ต้องตกใจอะไร พอคุณกดกลับสู่หน้าหลักมันก็จะกลับมาสู่หน้าตรงนี้นะครับซึ่ง พออยู่หน้านี้แล้วหน้าที่ของเราตอนนี้เนี่ยณปัจจุบันคือเราต้องติดตาม ข่าวสารนะครับว่าณปัจจุบันโครงการเติมเงินหนึ่งบาทดิจิตอลเนี่ย เขาไปถึงไหนเขามีการที่จะอนุมัติ หรือยังถ้าเขาอนุมัติเฟสสามอนุมัติเฟสสี่อนุมัติเฟสบุคคลทั่วไป แล้วเขากำหนดวันเนี่ยก็สบายใจได้คุณก็เพียงแค่ เข้ามาในแอปทางรัฐโดยวิธีที่ผมบอกอัปเดตแอปแล้วก็เข้ามาในแอปแล้วก็กดตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนเท่านี้ แล้วถ้าฐานะของคุณเนี่ยถ้ามันเป็นหน้าผ่าน หน้าผ่านคือหน้าแบบนี้นะครับมันก็จะขึ้นหน้าห้าแบบนี้ขึ้นว่ายินดีด้วยคุณได้รับสิทธิ์เติมเงินดิจิตอลวอลเล็ตแบบเนี้ย ถ้าคุณขึ้นหน้าห้าอย่างเงี้ยก็คือคุณผ่านสบายใจได้ครับคุณได้เงิน แน่นอนนะ แต่เมื่อไหร่ครับมันยังไม่มาหน้าห้านี่คือผมบอกนะว่าทำอย่างไรให้หน้าสามครั้งหน้าสามทำอย่างไรให้มันเป็นหน้าได้เงิน หนึ่งหมื่น บาท ก็คือ คุณต้องมาหน้าห้าให้ได้ ซึ่งการจะมาหน้าห้ามันไม่ได้ขึ้นอยู่กับเรา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับในณตอนนี้ การจะมาหน้าห้าได้ขึ้นกับภาครัฐ แล้วก็ฝั่งของเราแต่ฝั่งของเราเนี่ยการที่คุณเนี่ยลงทะเบียนมาถึงขั้นตอนตรงหน้าสาม สามจุดห้าที่ผมผ่านบอกมาเนี่ยมันก็คือจบแล้วแต่ในส่วนตรงนี้เนี่ยหน้าห้าเนี่ยมันต้องเป็นทางภาครัฐครับ เราจะต้องอนุมัติโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทแล้วต้องอนุมัติงบประมาณ รัฐ พออนุมัติงบประมาณรัฐก็ต้อง กำหนดขอบเขตครับว่า รัฐเนี่ยจะให้เงินกับใครบ้างก็คือจะให้เงินกับคนที่ผ่านคุณสมบัติ ก็ถ้าเกิดได้หน้าห้าแบบนี้คือผ่านคุณสมบัติคุณจะได้เงิน หนึ่งหมื่น บาทอย่างแน่นอนครับ กับสำหรับคนที่ขึ้นแบบนี้นะโอเค เดี๋ยวยกตัวอย่างครับในรอบที่ผ่านมามีคนขึ้นยินด้วยแบบ แบบนี้คือเป็นเงินดิจิตอลเฟสสองนะครับชื่อว่าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านผู้สูงอายุ ซึ่งเฟสต่อไปอาจจะตั้งชื่ออื่นๆคล้ายๆกับอย่างนี้นะครับกลุ่มเศรษฐกิจผ่านวัยรุ่นกับกลุ่มเศรษฐกิจผ่านบุคคลทั่วไปหรืออะไรว่าไป เนี่ย ซึ่งถ้าคุณมาหน้านี้หรือที่ผมเรียกว่าหน้าห้านะครับคุณก็เตรียม รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทได้เลย นะซึ่งอย่างที่ผมบอกมันจะจะมาหน้าห้าได้มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันขึ้นอยู่กับทางภาครัฐด้วยว่ารัฐเนี่ยจะมีการอนุมัติงบประมาณไหมถ้ารัฐอนุมัติงบประมาณก็จบ สบายใจได้ครับคุณได้ตรงนี้แน่นอนได้ใช้แน่นอนนะครับ อ่าแล้วก็ นี่ก็คือสิ่งที่มาฝากทุกท่านครับสำหรับคุณค้างหน้าสามไม่ต้องตกใจไปก็ มาหน้าห้าได้นะครับ แต่จะหน้าห้าก็จังที่บอกต้องรอภาครัฐ ด้วยก็รอฝั่งของคุณเข้ามาตรวจสอบสิทธิ์อย่างเสมอนะครับ โอเค นี่ก็เป็นสิ่งสำคัญในณตอนนี้นะครับดังนั้นเนี่ยค้างหน้าสามไม่ต้องตกใจไปคนค้างกันอยู่เยอะแยะทั่วประเทศนะครับเยอะกันหมด อ่า แล้วถ้าหากว่าคุณได้หน้าห้าแล้วนะพิมพ์มาบอกกันหน่อยนะจะได้เป็นขวัญและกำลังใจให้เพื่อนๆพี่ๆท่านอื่น นะครับอย่างไรก็ตามก็ ก็ให้ราบรื่นนะครับสำหรับโครงการเตรียมเงินดิจิตอลและทุกคนได้เงินกัน